โชคดีจังนี่มาได้กินเลย เย็นนี้แกงอันนั้นแกงที่เราชอบก็จะอร่อย ไม่ได้ถ่ายคลิปเลยเมื่อกี้ลืมไป หิวข้าวรีบทำรีบกินเลย AI ให้คนเยอะๆสิคะ จะได้เวลาเยอะๆ โอ้ตรงกลางมันดอกมันบานออกมาโอ้เอามาจิ้มกันน้ำพริกก็ยังไม่อร่อยเลย รีบเก็บมันแล้วก็มากินนะ มีเหรอเขาขายที่ไหนบอกด้วยนะ จะไปซื้อมาหว่านปลูกเลย บางคนเขาไม่ชอบนะเขาบอกเขาไม่ชอบกิน บอกว่ามันขม มันมีความขมแบบยังไงอะขมหวานดีอยู่ นะก็เลยออกมาอยู่ตรงนี้ก็จะได้ภาพแบบทุ่งนาทุ่งนาทั้งนั้นเลยค่ะ สถานที่ไปออกกำลังกายก็ผ่าน ไม่ขึ้นก็ไม่เป็นไรอะ ดูซิว่าหลังจากเสร็จ นะเก็บได้นานเลย เป็นพันไร้ค้างเลยวะแต่เขา จะเป็นพุ่ม เอาให้หนาวถึงจะเข้าหัว เนาะ เสียงทีวีก็เลย รีมิกของเขา โอ้รีมิกไปแป๊บเดียวเอง AI ส่งมาละบอกว่า แต๋ววันนี้แฟนแต๋วเป็นไงสบายดี โอ้ยน้ำพริกอร่อยผัดกะหล่ำอร่อยไหม <laughs> สรุปว่าใครผัดให้คะ <laughs> เพราะว่า เห็นเขาขายกันเยอะมากแต่ว่าที่ชาวบ้านมาขายมีไม่กี่ถุงนะ สัก2ถุง3ถุงอันนี้ไม่สัก2หรือ3ถุงเนี่ยเอามาแกงได้สองถ้วยใหญ่ๆเพราะว่าผักนี่มันก็ยุบตัวมากเนาะ แปลกดีปกติดวงตามันจะขึ้นวันนี้มันไม่ขึ้นเลยค่ะดวงตานี่ จ้าขอบคุณมากค่ะไม่เป็นไรค่ะสวัสดีมากนะคะที่แวะเข้ามาให้กำลังใจกันค่ะ สีเมฆยังไม่ได้ไปถึงไหนเลยค่ะคุณป้างาน แวะเวียนเข้ามาทีละคนสองคนก็ยังดีเนาะมีคนคุยด้วยก็ไม่ค่อยเหงา ถ้าไม่มีคนคุยก็หลังจากเสร็จไลฟ์สดแล้วดูว่ามันจะขึ้นไหม แถบตรงนู้น ไปดีนะ นั่นไงคุณสิริพรไม่รู้จะพูดอะไร <laughs> ทานข้าวเย็นหรือยังคะ คุณป้าซิมทานข้าวเย็นหรือแต่เดี๋ยวนี้ไม่เจอเลยไม่มีเลยทุ่งนานะ เดินเดินยังเดินหาดูอยู่นะไม่เจอไม่มีผักอันนี้แต่ที่เขา กินผัดกะหล่ำอร่อยไหม <laughs> ตรงนั้นอ่ะเขาจะไม่ค่อยแห้ง แล้วเขาจะมี เขาท่าดี จำไม่ได้จริงๆเลย ถ้าไม่เกษียณก็ เคยผ่านมามันยุ่งมากเลยเนาะโอ้ยุ่งมากจริงๆ ก็เลยหลังเกษียณ 5 องศาอ่ะเอ้ยไปเดินออกกำลังกายใส่เสื้อ2ตัวสั่นทับๆเลย รีบเดินเลยจำเอาจำแต่เดี๋ยวนี้ไม่เจอเลยไม่มีเลยทุ่งนานะ เดินเดินยังเดินหาดูอยู่นะไม่เจอไม่มีผักอันนี้แต่ที่เขาถึง100เลย แต่คลิปเต้นเนี่ยจะถึง100คิดว่าน่าจะมาทางนี้มากกว่า เนาะ แต่เพลง จำไม่ได้จริงๆเลย ปลาร้าอร่อย มันจะขมนิดๆถ้าต้นอ่อนๆเอามาแกงใส่ปลาทูเหมือนถั่วฝักยาวทั่วไปนะยาวแค่สักศอกแค่นี้เองแต่ถ้าถั่วฝักยาวอีกพันหนึ่งมันยาวจะเป็นแขนนุ่นนั่นแหละข้างในบ้านมันร้อนเลยออกมาข้างนอกข้างนอกนี่เย็นสบาย ตอนเย็นนี้พอดีขึ้นละตอนนี้อากาศเริ่มเย็นละ บางคนเขาไม่ชอบนะเขาบอกเขาไม่ชอบกิน บอกว่ามันขม มันมีความขมแบบยังไงอะขมหวาน เอ๊ะพรุ่งนี้เราจะทำอะไรกินดีเนาะ <coughs> อ้าวคุณ AI ส่งคนให้อีกสักคนสิคะสองคนสิคะ เหมือนฝนจะตกอะบรรยากาศตอนนี้ดูอะครึมๆยังไงไม่รู้ แต่ก็เย็นนะลมพัดเย็นมีหรือว่ามีเราไม่รู้ฮะ น่าสนนะขายก็แพงด้วยนะ ถ้าเราขึ้นแปลง หวานนะเขาบอกว่าไปเอาที่ทุ่งนา ทุ่งนาที่มันใกล้แม่น้ำที่มันชื้นมาก ต้นหนึ่งได้ไม่ถึง10ฝัก ตายเลย ไม่คุ้มไม่คุ้มถ้าเราปลูกกินเนี่ยไม่คุ้มเลย มันไม่ออกเยอะเราไม่ได้กินนานเราอยากปลูกอะไรที่เราต้องกินนานๆต่อไปจะปลูกถั่วอันนี้อย่างเดียวพอละถั่ว ฝักที่มันยาวๆนั่นไม่เอาแล้ว ปลูกแล้วต้นหนึ่งได้เพื่อ วันหนึ่งก็ต้องเป็นของเรานะคะ เพื่อนๆใครบ้างคะที่ทำคลิป ถ้าไว้หวานที่ทุ่งนาแต่ไม่ไหวเดี๋ยวก็ไก่จิกหมดเราจะเอาหว่านแปลงในสวนเรานี่แหละดีเนี่ย ไม่ได้เตรียมไว้เลยเย็นนี้ พรุ่งนี้เช้าหาเอาอีกแล้ว เมื่อวานแกงเขาเต้นแล้วเขาได้เยอะมาก สีเมฆก็นึกว่ามันก็ไม่เห็นมันยากนี่เราก็ชอบเต้นอยู่แล้ว สีเมฆ ดอกกระหล่ำกินหรือยัง เก็บหรือยังดอกกระหล่ำ อย่าให้มันแก่เกินนะมันแก่เกินไม่อร่อย ได้เลย งั้นนกกินหมด <laughs> งั้นนกก็จะกินหมด ไม่ได้อะไรอีกเขาบอกว่าอย่างนี้แล้วก็พยายามหาเพลงที่เขาทำเนาะ ขอบคุณมากค่ะขอบเก็บเมล็ดมันไว้นะ พอปลูกพร้อมกันนะตอนนี้มันยังขึ้นอยู่เลยมันยังออกฝักออกอะไรอยู่เขาเพาะอีกเราจะซื้อมาปลูกอีกเพราะว่า พอปลูกอีกรอบหนึ่งนี้ได้กินอยู่นะ ก็คือยังทันอยู่ตอนเดียวก็ ลงไลฟ์แค่นี้ก่อนก็ได้ค่ะเนาะ ได้แค่นี้เอาแค่นี้ค่ะ มีอยู่ 2-3 คน เนี่ยยังได้อยู่ รดน้ำเดี๋ยวมันก็โตอยู่ แต่ถ้ากระหล่ำนี่ไม่ได้ละ ไม่หนาวกระหล่ำต้องหนาวลงมาขึ้นป.2 ก็ตกขึ้นป.2 ก็ตกอยู่นี่ละค่ะ ก็เลยออกมาไลฟ์สดค่ะ พอไลฟ์สดก็บางทีไม่ได้เจอกันนานเลยเนาะ ดวงตา จ้าขอบคุณมากค่ะไม่เป็นไรค่ะสวัสดีมากนะคะที่แวะเข้ามาให้กำลังใจกันค่ะ สีเมฆยังไม่ได้ไปถึงไหนเลยค่ะคุณป้านะว่าเราไม่ได้ทำตรงเวลาเนาะแต่ถ้าเราไม่ได้ทำอย่างอื่นเลยยังไม่มีธุรกิจไปที่ไหนนะก็พยายามมันขึ้นเลื้อยมันก็ขึ้น ถ้าไม่ให้มันขึ้นมันก็เป็นพุ่มอยู่ข้างล่าง แต่ว่าฝักของเขาเนี่ยไม่ยาว จะลองตามเพื่อนสิ ดอกกะหล่ำกินหรือยัง เก็บหรือยังดอกกะหล่ำ อย่าให้มันแก่เกินนะ มันแก่เกินไม่อร่อย ของที่เชียงรายยังไม่ค่อยเยอะนะคะ เดี๋ยวอีกสักหน่อยนี่ก็คงเยอะเหมือนกันน่ะ นะ แต่ตอนนี้เริ่มละ เริ่มมาละ เริ่มมาขมุกขมัว ขมุกขมัว แล้วเขาเป็นคนทำ เขาคนรู้จักกันเนาะ เขาแนะนำมา ก็เลยมาทำ ทำก็เลย ยังว่าเลย <laughs> เรียนรู้เอาข้างในนี่